5 วิธีจัดการหนี้สินรายจ่ายทำให้เราหลับได้สบายขึ้นทันที สวัสดีค่ะ พยาบาลจุ๋มชาแนล ช่องทางสื่อสารเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพ และแนวทางในการใช้ชีวิตให้ประสบความสำเร็จนะคะ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องของรายจ่ายที่มากกว่ารายรับที่ก่อให้เกิดหนี้สิน ซึ่งเป็นเรื่องที่ทำให้เราทุกข์กายและทุกข์ใจได้เป็นอย่างมาก เรามาดูวิธีการจัดการกันค่ะ เพื่อที่จะทำให้เรามีความสุขมากขึ้น ทำอย่างไรไปฟังกันเลยนะคะ คุณเคยนอนไม่หลับเพราะมีหนี้สินไหมคะ เงินเดือนเข้ามาแต่หายไปกับรายจ่าย และยังต้องหามาจ่ายดอกเบี้ยซ้ำทุกเดือน ถ้าคำตอบคือใช่ จะบอกว่าปัญหานี้ไม่ได้เกิดกับคุณคนเดียว แต่เป็นสิ่งที่คนไทยจำนวนมากเผชิญอยู่ ขณะที่หนี้และรายจ่ายที่ควบคุมไม่ได้ ไม่ได้ทำให้เรามีแค่ตัวเลขสีแดงในบัญชี แต่ยังบั่นทอนสุขภาพจิตในทุกมิติ จากความกังวลเล็กๆ ที่สะสมจนกลายเป็นความเครียด กดดัน ไปจนถึงนอนไม่หลับ กินไม่ได้ หรือบางคนถึงขั้นเป็นภาวะซึมเศร้าค่ะ มีสถิติสะท้อนปัญหานี้อย่างชัดเจนคือหนี้ครัวเรือนไทยยังสูงถึงกว่า 88% ของ GDP หรือราว 16.2 ล้านล้านบาท และเฉลี่ยแล้วคนไทยแต่ละครอบครัวมีหนี้มากกว่า 600,000 บาท นั่นหมายความว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ในวัยทำงาน หรือกำลังเริ่มต้นสร้างครอบครัว โอกาสที่หนี้จะเป็นตัวการรบกวนชีวิตก็มีมากพอๆกัน ไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่คือเรื่องของใจและคุณภาพชีวิตนะคะ การเงินกับใจที่สัมพันธ์กันอย่างแยกไม่ออก ส่งผลต่อบรรยากาศการใช้ชีวิตของเราในแต่ละวัน เปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆ คือใครที่จัดการการเงินได้ ใจก็เบา ชีวิตเป็นอิสระ กินดี นอนดี แต่ใครที่ปล่อยให้หนี้พอกพูน ใจก็หนัก และชีวิตทั้งระบบก็เริ่มรวน กินไม่ได้ นอนไม่หลับ อยากเก็บตัวอยู่คนเดียว มีรายงานด้านสุขภาพจิตปี 2025 พบว่าคนไทยกว่า 13 ล้านคนมีปัญหาทางจิตใจ และหนึ่งในปัจจัยสำคัญคือ ความกดดันด้านการเงินค่ะ คำถามคือว่า แล้วเราจะเริ่มต้นอย่างไร เพื่อให้คืนนี้เราหลับสบายกว่าเมื่อคืนก่อน เรามาฟัง 5 วิธีกันเลยนะคะ วิธีที่ 1 ค่ะ เห็นภาพให้ชัดก่อนลงมือแก้ หนี้และรายจ่ายจะหนักที่สุดก็ตอนที่เราไม่รู้ว่ามันหนักแค่ไหน เพราะฉะนั้นถ้าที่ผ่านมาคุณไม่เคยกล้าพูดเรื่องหนี้กับตัวเอง ให้ลองจดบันทึกรายจ่ายประจำวัน อาจถึงเวลาแล้วที่ต้องเริ่มลงมือทำตั้งแต่วันนี้ ทำตารางหนี้แยกดอกเบี้ย ยอดคงเหลือ และวันครบกำหนดชำระ การทำเช่นนี้จะทำให้เราเห็นตัวเลขจริงๆ และจะช่วยให้เราเริ่มควบคุมได้บ้าง แทนที่จะปล่อยให้หนี้ควบคุมเราแทน ข้อที่ 2 ค่ะ จัดลำดับหนี้ปิดก้อนหนักก่อน หนี้ไม่เท่ากัน ดอกเบี้ยต่างกัน และภาระต่างกัน ซึ่งวิธีจัดการก็มีหลายรูปแบบ เช่น จัดลำดับหนี้จากดอกเบี้ยสูงสุดมาต่ำสุด และใช้วิธีจัดการหนี้ดอกเบี้ยสูงก่อน หรือเคลียร์หนี้เล็กก่อนเพื่อสร้างกำลังใจ การเลือกเคลียร์หนี้ก้อนที่กัดกินเงินเรามากที่สุด จะช่วยลดภาระและคลายวิตกกังวลได้อย่างทันทีค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ ลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นเพื่อหยุดเลือดออก ลองถามตัวเองว่ารายจ่ายนี้จำเป็นหรือไม่ ให้ตัดบริการสมัครรายเดือนที่ไม่ค่อยใช้ ที่เผลอๆต่อปีเราจ่ายตังค์ทิ้งไปเป็นหลักหมื่น จากบริการที่สมัครไว้เผื่อใช้ แต่ไม่เคยได้ใช้เลย หรือใช้น้อยมาก และเปลี่ยนจากผ่อนสินค้าใหม่เป็นการใช้ของเดิมให้คุ้มก่อน ใช้หลัก Delayer before buy ถ้ารอ 24 ชั่วโมงแล้วไม่อยากได้ แสดงว่ามันไม่จำเป็นจริง แล้วค่อยควักเงินจ่ายค่ะ การลดรายจ่ายเล็กๆ จะช่วยให้มีเงินไปปิดหนี้ และใจไม่ต้องกังวลกับค่าใช้จ่ายจุกจิกที่บั่นทอน ข้อที่ 4 นะคะ การเงินสำรองแม้เพียงเล็กน้อย หลายคนคิดว่าต้องปลดหนี้ก่อนค่อยเก็บเงิน แต่จริงๆแล้วควรทำควบคู่กันไป เริ่มกันที่เงินฉุกเฉินเล็กๆ เช่น 500 1,000 บาทต่อเดือนก่อน เก็บในบัญชีแยกต่างหากนะคะ เพื่อเอาไว้ใช้เมื่อยามจำเป็น การที่เรามีเงินกันสำรองแม้ว่าจะเล็กน้อย แต่ช่วยให้ใจมั่นคง เพราะเรารู้ว่ามีที่พึ่งยามฉุกเฉินแน่นอน ไม่ต้องวิ่งกู้ หรือหายืมเพิ่ม ข้อที่ 5 ค่ะ หาคนที่ไว้ใจหรือที่ปรึกษาทางการเงิน นี่เป็นเรื่องที่กดดัน จนหลายคนเก็บไว้คนเดียว แต่จริงๆ การมีคนให้คุยจะช่วยได้มาก โดยเฉพาะคนที่มีหนี้สินจำนวนมาก หาทางจัดการไม่ได้ การปรึกษาผู้ที่มีประสบการณ์ อาจเจอวิธีการแก้ไขที่ถูกต้องมากกว่าแต่ตัดสินใจเอง ลองแชร์กับคนที่เข้าใจ หรือหากลุ่มออนไลน์ที่ให้คำแนะนำเรื่องการเงิน และหากเป็นไปได้นะคะ ลองปรึกษานักวางแผนการเงินที่มีใบอนุญาตค่ะ เพราะการยอมรับและการพูดออกมา คือการปลดล็อกทางใจก้าวแรก ก่อนลงมือจัดการตัวเลขจริงๆ ทั้ง 5 ข้อนี้ ไม่ใช่ทฤษฎีตายตัว แต่เป็นขั้นตอนเล็กๆ ที่คุณสามารถเริ่มได้ทันที และจะรู้สึกว่าใจเบาขึ้น ตั้งแต่วันแรกที่เริ่ม แต่อย่างไรก็ตาม อย่าลืมว่าหนี้สินจำนวนมากในยุคนี้ ไม่ได้เกิดจากความล้มเหลวส่วนตัวเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากไลฟ์สไตล์ที่ทำให้การก่อหนี้ง่ายขึ้น ไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิต ผ่อนของออนไลน์ที่พร้อมให้ใช้ทันที แต่ทิ้งภาระไว้กับเราในระยะยาว ฉะนั้นใครมีหนี้เยอะจากพฤติกรรมเหล่านี้ จนต้องทำให้นอนไม่หลับ ก็ให้รีบดำเนินการแก้ไขทันทีนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากพยาบาลจุ๋ม สุขภาพที่ดีคือความมั่งคั่งที่แท้จริง ใครเห็นคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ช่วยแชร์แบ่งปันให้เพื่อนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ